เป็นไงคะคนขอนแก่นนายหัวหน้าบอกฮักขอนแก่นเด้อ โอเค
เป็นต้นแบบที่ดีในการทำนโยบายครับ สิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญอีกนะครับพี่ออฟก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นวิศวกรเหมือนผมจบวิศวกรเคมีนะครับแล้วก็ทำด้านสิ่งแวดล้อมมาเป็นสิบสิบปีนะครับเพราะนั้นผมเชื่อเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งด้วยความเป็นวิศวกรด้วยกันวิศวกรนี่เป็นนักแก้ปัญหานะจ๊ะไปฟังปัญหาปุ๊บเราจะคิดหาทางออกว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเพราะนั้นผมเชื่อว่างบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับในเทศบาลนครขอนแก่นในพื้นที่ สี่สิบ กว่าตารางกิโลเมตรเนี่ยพื้นที่เล็กๆเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยความรู้ความสามารถของพี่ออฟแล้วก็ทีมสทของพวกเราทุกคนแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้แน่นอน ทำไมผมถึงเชื่อมั่นอย่างนี้รู้ไหมฮะ ที่อบจลำพูนเห็นยังเราชนะการเลือกตั้งมาไม่กี่เดือนเองนะทำงานยังไม่ถึงปีเป็นไงครับนายกเฮงแถลงผลงานความพร้อมเดี๋ยวจะมีรถเมล์ อี วี วิ่งในลำพูนเนาะเดี๋ยวน้ำประปาหนึ่งอำเภอภายในหนึ่งปีแรกไหลแรงสะอาดทั้งอำเภอแน่นอนปีแรกของหนึ่งอำเภอก่อน อำเภอในเมือง เดี๋ยวทำทุกอำเภอเหมือนกัน พ่อพ่อแม่แม่ทราบไหมที่อบจลำพูนเนี่ยทั้งจังหวัดนะพื้นที่ใหญ่กว่าเทศบาลนครขอนแก่นนะงบประมาณน้อยกว่าที่นี่อีกนะครับน้อยกว่าที่นี่เยอะนะครับเทศบาลนครขอนแก่นอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน สี่สิบหก ตารางกิโลเมตรเพราะนั้นถ้าที่ลำพูนงบประมาณน้อยกว่าพื้นที่ใหญ่กว่ายังทำสำเร็จเลยอ่ะผมเชื่อว่าทีมนโยบายท้องถิ่นทีมของพี่ออฟทีมของสทพวกเราทุกคน ทำได้สำเร็จที่เทศบาลนครขอนแก่นแน่นอน ก็ไม่ขออะไรจากพ่อพ่อแม่แม่นะครับมากไปกว่าคะแนนเสียง <laughs> นะครับคะแนนเสียงอันนี้ต้องขอกันตรงๆเพราะว่าก็เป็นอีกโอกาสนะครับที่อยากจะให้พวกเรามาพิสูจน์ฝีมือนะครับได้ทำงานรับใช้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนที่เทศบาลนครขอนแก่นนะครับและผมให้สัญญาว่าจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอน เงินภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นเงินของพวกเราเองนะครับจะใช้จ่ายอย่างตรงไปตรงมานะครับโปร่งใสทำอะไรต้องมาบอกพ่อพ่อแม่แม่ตลอดแล้วก็ในฐานะหัวหน้าพรรคนะครับถ้าพี่ออฟได้เป็นนายกทีมสทเราได้เข้าไปทำหน้าที่ยกทีมเดี๋ยวหัวหน้าพรรคจะมาเยี่ยมบ่อยๆมาช่วยพัฒนาที่นี้ด้วยกัน เดี๋ยววันนี้มีหมายไปอีกหลายที่นะครับมีไปวัดจอมศรีไปนนทันนะครับแล้วก็ไปทั้งหมดครบสี่เขตเลยเนาะนะครับก็วันนี้ใช้เวลาไม่เยอะมากนะครับก็ผมเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่อยากจะได้ยินเสียงคนที่พ่อพ่อแม่แม่ต้องออกไปการเลือกเบอร์สี่กับมือนะครับขอเสียงให้กับพี่ออฟเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรด้วยครับ
สวัสดีนครขอนแก่น เสียงนี้คุณเคยเป็นบ่ค่ะออบเบญจมาภรณ์ศรีละบุตรผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเบอร์สี่พรรคประชาชนค่ะ ดีใจหลายค่ะ ดีใจทุกเทือที่มีโอกาสมาพบพ่อพี่น้องเฮ้านะคะเพราะว่าสิเป็นการยางชุมชนนะคะยางเคาะน้ำหนาบ้านยางเวทีย่อยพ่อพ่อแม่แม่เห็นหน้าออกมาสองปีแล้วค่ะ เห็นตั้งแต่มือประทันในนี่เบอร์ถามมือใดสิได้เบอร์ คือยางตะไว้แท้ คนสิบ่ลืมบ่มาหอดมือนี้ลืมกันไปค่ะ บ่ลืมเนาะดีใจหลายค่ะ จนมือนี้ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วที่พวกเฮานะคะสิได้ไปออกไปเลือกตั้งค่ะสิได้ออกไปเลือกนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเลือกตัวแทนของพี่น้องเข้าไปเหตุงานแทนพี่น้องออบเบญจมาพรศรีละบุตรผู้นี้ค่ะ มีเจตจำนงทางการเมืองชัดเจนค่ะ ขอเสนอโตเข้ามาเป็นโตแทนของพี่น้องในฐานะนายกเทศมนตรีแต่สองปีที่แล้วค่ะยางเหตุงานมากค่ะยางเก็บปัญหาค่ะยางให้พี่น้องได้เห็นโตตนเว้าคุยเว้าจากันค่ะ จนมาหอดมือนี้ขอมายืนยัดยืนยันนะคะความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะมาบอกพี่บอกน้องว่ามือนี้ค่ะออบกับทีมงานพรรคประชาชนพร้อมแล้วค่ะพร้อมทั้งโตผู้สมัครเองพร้อมทั้งนโยบายพร้อมทั้งแนวทางการทำงาน เพื่อเข้าไปเป็นตัวแทนของพี่น้องในการบริหารจัดการเงินงบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ที่มาจากภาษีของพี่น้องทุกคนต้องใส่ย่างคุ้มค่าทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมค่ะ มือนี้ค่ะเว่านโยบายกับมาหลายเทือหลายเวทีเนาะค่ะ แต่ก็อยากเว้าให้ฟังอีกเทือหนึ่งค่ะ นโยบายที่ออฟนะคะกับทีมงานยังเก็บตั้งแต่ปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องมีส่วนร่วมในขบวนการถูกขั้นตอนเฮ็ดเป็นนโยบายขึ้นมาแล้วบ่พ่อเอานับไปเว้าไปสู้ไปฟังอีแม่มักบ่อีพ่อมักบ่อยากเพิ่มขอได้อีก จนลูกได้มาเป็นหนึ่งหลักสามเสายี่สิบนโยบาย เพื่อมายกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคนที่นั่งอยู่หม่องนี้ให้มันดีขึ้นกว่านี้ค่ะ หลักใหญ่ใจความนะคะที่สำคัญของนโยบายนะคะ ที่พวกเขานำเสนอ เจ้านายคือประชาชน เจ้านายของออบเจ้านายของสสเจ้านายของหัวหน้านั่งอยู่หม่องนี้ค่ะ คือพี่น้องประชาชน พี่น้องบักขาม พี่น้องเขตสองเฮาสุคนค่ะ เลือกพวกเขาเข้าไปบ่ได้เลือกไปนั่งเป็นเจ้าเป็นนายค่ะ ไปนั่งเก้าอี้หัวมังกรบ่แม่นจังซั่นค่ะ พวกเขาต้องเข้าไปเฮ็ดงานอย่างหนักค่ะเฮ็ดงานเพื่อที่จะส่งมอบนโยบายส่งมอบสิ่งที่เคยเว้าไว้กับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็นภาพ เห็นความชัดเจน เห็นผลงานค่ะ นี่คือการพิสูจน์ความตั้งใจความเฮ็ดงานของพวกเขางบชุมชนนะคะ ของายใส่ฟรีข้อมูลเปิดนายกสัญจร คือนโยบายที่สิกลับเอาอำนาจคืนมาสู่มือพี่น้อง พี่น้องสิได้เห็นนายกค่ะบ่แม่นแต่ยามบุญยามงานค่ะสิได้เห็นนายกผู้นี้ค่ะ ลงมาหาพี่น้องทุกๆสามเดือนมารายงานว่างบประมาณในสามเดือนนี้เอาไปใส่อันใดแน่ มีโครงการอันใดเฮ็ดอยู่อันใดบ่ได้เฮ็ดแล้วยามใดใส่งบไปเท่าใดสามารถยกมือสอบถามกันขึ้นมาได้เลยค่ะ ตรวจสอบได้โปร่งใสได้ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่พวกเฮาบอกว่ามันสำคัญต่อการพัฒนาเมือง ถ้าพวกคนรู้นะคะนำกันว่างบประมาณไปจังใดมาจังใดใส่ไปเฮ็ดหยังแน่ ตกหาผู้ใดแน่ผู้ใดสิได้ผลประโยชน์แน่พี่น้องสามารถตรวจสอบนำกันได้แม่นบ่ค่ะบ่ถืกปิดหูปิดตาอีกต่อไปเราเฮายังมีนโยบายสามเสาหลักนะคะที่เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเฮาสุผู้สุคนเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะเฮาเอาไปถูกเรื่องเลยเสาแรกเมืองเดินใดเศรษฐกิจเดินดีทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้สิไปเดินเอาไซละลูกเมืองเดินใดเศรษฐกิจเดินดีเดินทุกซอยค่ะเดินทุกเฮี้ยนค่ะที่บอกว่าศรีจันทร์เดินได้ลื่นลมเดินดีเป็นแค่ถนนต้นแบบแต่สิ่งที่พวกเขาสิเขามาเห็นคือการเฮ็ดขนส่งสาธารณะให้มันดีเฮ็ดรถให้ติดหน่อยลงทลายจุดเสี่ยงนะคะเฮ็ดเศรษฐกิจให้มันกระจายสู่ฐานรากกระจายสู่ชุมชนนะคะคันคนนะคะสามารถเดินทางโดยขนส่งสาธารณะสามารถย่างได้อย่างปลอดภัยนะคะสามารถย่างได้อย่างสะดวกสบายก็อยากสิย่างไปหาร้านค้าบ่ได้มุ่งมั่นแต่สิไปในห้างใหญ่ๆเท่านั้นแม่นบ่ค่ะสองค่ะพื้นที่สร้างสรรค์เพื่อทุกคนคำว่าพื้นที่สร้างสรรค์นี่ว่าเป็นแค่ของเด็กน้อยค่ะของวัยทำงานของผู้ใหญ่ของผู้สูงอายุก็ต้องมีพื้นที่ส่วนนี้ให้เพิ่นค่ะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจได้ไปผ่อนคลายเนี่ยค่ะในที่สาธารณะสวนสาธารณะที่มีคุณภาพเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะในพื้นที่สาธารณะห้องน้ำสาธารณะสะอาดมากนี่คือนโยบายที่เขาบอกว่าเฮานะคะบ่มองข้ามเรื่องใดเด้อเรื่องเล็กๆน้อยๆถึงเรื่องใหญ่ๆเฮาก็สิเฮ็ดนะคะเพราะหยังมันคือคุณภาพชีวิตของพี่น้องทุกคนที่สิใส่ร่วมกันในที่สาธารณะ ไปเปิดค่ะไปย่างไป เช็ดธุระน้ำสวนน้ำทีทางต่างๆอยากเข้าห้องน้ำมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนเด้อยากเข้าห้องน้ำแต่คนมองว่าแค่เรื่องห้องน้ำออกมาเห็นเป็นนโยบายแต่ออบขอให้พี่น้องมั่นใจเถอะค่ะว่านโยบายเล็กๆน้อยๆถ้าพวกเฮาเฮ็ดให้สำเร็จให้เห็นประจักษ์ได้นะคะว่าพวกเฮาส่งมอบให้พี่น้องได้นโยบายใหญ่ๆพวกเฮาเฮ็ดอย่างละเอียดแน่นอนนะคะต่อไปค่ะชีวิตปลอดภัยไร้กังวลเป็นเสาที่สามของนโยบายคำว่าไร้กังวลนี่คือไร้กังวลตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะคะตื่นขึ้นมาขยะสิกองอยู่หน้าบ้านบ่ตื่นขึ้นมาสิมีน้ำท่วมบ่ตื่นขึ้นมาเอามื้อนี้สิเดินทางไปจังไดสิไปหาหมออีแม่สิไปล่อรถใสนี่คือคำว่าหน้าที่ของเทศบาลมาเฮ็ดให้ชีวิตของพี่น้องสะดวกสบายใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น นี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะนี่คือสิ่งที่เป็นอย่างของเฮาต้องเฮ็ดงานอย่างหนักมาตั้งแต่สองปีที่แล้วเป็นอย่างบ่แค่ยางหาเสียงแค่เดือนก่อนเลือกตั้งนี่คือสิ่งที่พวกเขาบอกว่าการเมืองใหม่การเมืองที่กินได้การเมืองที่จับต้องได้จากคนโตน้อยๆผู้นี้ค่ะเฮ็ดเพื่อคนโตเล็กโตน้อยคนธรรมดานำกันค่ะ ออบดีใจค่ะที่ออบบ่ได้เป็นบ้านใหญ่นามสกุลดังนะคะบ่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลมาจากไสแต่พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลนครขอนแก่นตอบรับนะคะอย่างอบอุ่นนะคะฟังเสียงค่ะฟังสิ่งที่พวกเขาอยากเห็นให้พ่อแม่พี่น้องจนมื้อนี้ค่ะอยากไม่ยืนยัดยืนยันนะคะให้พี่น้องมั่นใจได้เลยค่ะว่าทุก คำเว้าทุกนโยบายที่ออบและทีมพรรคประชาชนนำเสนอพี่น้องไปหนึ่งหลักสามเสามีสิบนโยบายที่เสนอไป สามารถส่งมอบได้จริงค่ะ มันผ่านขบวนการคิดงบประมาณผ่านขบวนการคิดข้อจำกัดของเทศบาลมาแล้ว สิบเอ็ด พฤษภาค่ะพี่น้องอำนาจสูงสุดนะคะมันสิกลับคืนมาสู่มือพี่น้องอีกเทือหนึ่งค่ะ พี่น้องนะคะสิมีสิทธิ์มีเสียงกำหนดทิศทางเทศบาลนครขอนแก่นเฮ้าไหมไปน้ำกัน อันใดที่พี่น้องบอกว่ามันบ่เคยได้รับการแก้ไข มันบ่เคยได้รับการเปลี่ยนแปลง มันสิเกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภานี้ค่ะออฟขอโอกาสค่ะ ตอนนี้โตออฟพร้อมแล้วนะคะ ทีมงานนะคะสอทอกับพร้อมแล้ว ทีมสสนะคะที่สิมาซอยทลายขอจำกัด ของพรรคประชาชนกับพร้อมสุขคนแล้วค่ะ เหลือแค่โอกาสที่สิได้เข้าไปเฮ็ดงาน ขอโอกาสนั้นได้บ่ค่ะพี่น้อง สิบเอ็ด พฤษภาขอออกเป็นสมาพันธ์ผู้ดีเข้าไปเป็นตัวแทนพี่น้องได้บ่ค่ะ ถ้าได้นะคะ สิบเอ็ด พฤษภาค่ะ บัตรสีเหลืองทองค่ะ ซอยไปกาเบอร์สี่ค่ะ บัตรสีเขียวค่ะ อีพ่ออีแม่เลือกสอสอได้หกคนค่ะ กาเบอร์ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดยกทีมขอบคุณหลายๆ ขอบคุณความไว้วางใจ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม ดังๆให้คุณอ๊อฟเป็นจมาพรหน่อยครับ มักบ่แม่มักบ่ มักขอเสียงทั้งหลังขอเสียงนะ มักบ่ดีหัวหน้าพรรคเพนนักวงศ์เรืองมยวุฒิมักบ่สสบ้านเฮาสสทลายปอดมักบ่สทหกคนเลี้ยงอยู่นี่หกคนมักบ่ คันมักคันมักย้ำอีกทีหนึ่งครับ สิบเอ็ดพฤษภาอีกเก้ามือเท่านั้นครับสิบเอ็ดพฤษภาจำง่ายๆบัตรสองใบบัตรสองเบอร์บัตรสองใบครับบัตรสีเหลืองทองเลือกนายกเลือกออฟเบญจมาภรณ์กาเบอร์ เบอร์ เบอร์ อีกบัตรหนึ่งเลือกสอทอได้หกคนบัตรสีเขียวยืนเลี้ยงกันอยู่นี่ ขอพร้อมกันขอพร้อมกันสอทอหกคนเบอร์ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพ่อแม่ครับ มือนี้ก็ได้กินเวลาพ่อแม่พี่น้องหลาย มาแนะนำนโยบายมาแนะนำผู้สมัครเราเดี๋ยวเสียไปที่ห้องยางไปหาทุกคนครับเป็นบ้างครับพี่อ๊อฟครับ
แจ้ค่ะได้พ่อนาสัมผัสมือกอดให้กำลังใจสุขคนเลยเด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
พูดไม่ได้พูดไม่ได้ เอาแม่พูดได้สอนหน่อยสอนหัวหน้าหน่อยเดี๋ยวพูดอีสานเอาสักคำหนึ่งก็ก็ก็อ่า บอร์สี่เท่านั้น อ่าเบอร์สี่เท่านั้น
เบอร์สี่เท่านั้น
เออได้
ขอนแก่นเด้อ
ฮะ
พักขอนแก่นเด้อ
เออ โอเคค่ะทุกคน